ด้านฮุจญาตนะคะกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนค่ะได้เข้าสู่ทุ่งอาราฟะนะคะประกอบพิธีวุกุฟในวันสำคัญของฮัจญ์ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะตรงกับวันที่ เก้า ซุลฮิชยะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ฮิจเราะห์ศักราช ฮุจญาตจากทั่วโลกกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคน รวมถึงฮุจญาตจากประเทศไทยได้เคลื่อนขบวนจากทุ่งมานีนะทุ่งมีนานะคะมายังทุ่งอาราฟะตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นเพื่อประกอบพิธีวุกุฟซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการประกอบพิธีฮัจญ์เมื่อถึงเวลาเที่ยงฮุจญาตได้เริ่มประกอบพิธีวุกุฟโดยมีการอ่านคุตบะห์ธรรมเทศนาภายในเต็นท์พักของแต่ละกลุ่มสำหรับเต็นท์กลางของฮุจญาตชาวไทยได้รับเกียรติจากนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีเป็นผู้อ่านคุตบะห์ขณะที่เต็นท์อื่นๆจะมีผู้นำกลุ่มหรือตัวแทนรับหน้าที่ในการกล่าวคุตบะห์เช่นกัน
หลังจากนั้นนะคะฮุจญาตก็ร่วมกันละหมาดซุฮรีและอัสรีโดยสามารถละหมาดควบและย่อได้ตามบทบัญญัติศาสนาช่วงเวลาหลังเที่ยงจนถึงตะวันลับขอบฟ้าเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ส่งเสริมให้ฮุจญาตใช้เวลาในการขอดุอาหรือว่าการขอพรต่ออัลลอฮ์และขออภัยโทษซึ่งกันและกันเมื่อสิ้นสุดเวลาวูกุฟนะคะฮุจญาตก็จะเคลื่อนตัวออกจากทุ่งอารอฟะห์มุ่งหน้าสู่ทุ่งมุสดาลิฟะห์เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปของฮัจญ์คือการเก็บก้อนหินและเตรียมขว้างเสาหินในวันถัดไปค่ะ